สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Princess of Love ค่ะ ก็ขอขอบคุณทุกๆการ support ทุกๆช่องทางมากๆ เช่นเดิมจากใจเลยนะคะ ดวงดาวบนท้องฟ้าบนจักรวาลนะคะ แทนคำขอบคุณนะคะ แล้วก็จากหัวใจเลยทีเดียวนะคะ รับฟังไว้เป็นพลังงานแห่งความสุข guideline สื่อกลางให้กับทุกๆคนในทุกๆวัน เรามาเช็คพลังงานกัน มาฟังสิ่งดีๆกัน มาฟังเรื่องอะไรที่เราต้องป้องกันระวังเพื่อเตือนสติเราบ้างนะคะ บางทีบางท่านนะคะ ได้รับกำลังใจดีมากๆเลย พอได้ฟังแล้วรู้สึกว่าฉุกคิดอะไรบางสิ่งบางอย่างขึ้นมานะคะ หรือว่าได้รับกำลังใจดีๆนะคะ ก็เป็นพลังแล้วก็ ผู้อ่านไพ่ก็มีความสุขมากๆเช่นกันนะคะ เรามาทำไพ่สำรับนี้นะคะทำสมาธิกับไพ่ค่ะ เรามาดูซิว่าไพ่อยากจะบอกอะไรกับทุกๆคนนะคะ พลังงานในตอนนี้ค่ะ ที่คุณกำลังที่เข้ามารับชมนะคะ สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นพลังงานณตอนนี้เป็นอย่างไรนะคะ จะมีเรื่องราวอะไรเกิดขึ้นในอนาคตบ้าง อะไรจะคงอยู่อะไรจะเข้ามานะคะ สูดลมหายใจเข้าออกค่ะ ทำสมาธิแล้วก็โฟกัสมาที่ไพ่ขอพลังงานของทุกๆคนเลยนะคะ ที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอนี้ สิ่งที่ไพ่ต้องการจะบอกกับทุกๆคนในเวลานี้นะคะ เดือนใหม่แล้วนะคะ เข้าเดือนตุลาคมแล้วเร็วมากๆเลยนะคะ คือแป๊บๆสิ้นปีแล้วนะคะ เวลาผ่านไปไวมากนะคะ พอเรารู้สึกว่า เราโฟกัสกับตัวเรา เรามีความสุข มีพลังงานที่ดีนะคะ แล้วเรา enjoy กับชีวิตเรา มันจะผ่านไปเร็วมากๆนะคะ ขอให้ความรักความสัมพันธ์ที่ทุกคนเฝ้ารอคอยนะคะ ปล่อยจอยไปกับ ธรรมชาตินะคะ เรามาดูว่าพลังงานของทุกๆคนที่เข้ามารับชมวิดีโอนี้นะคะ สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นกับทุกๆคนมีอะไรบ้างนะคะไพ่อยากจะบอกอะไรกับทุกๆคนค่ะ พลังงานของทุกๆคนที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอนี้ สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณค่ะ Six of Cups ขึ้นมาแล้วนะคะ ความรู้สึกเก่าๆ ความรู้สึกอบอุ่นบางอย่างกำลังจะกลับเข้ามานะคะ เหมือนกับว่าบางท่านอาจจะได้พบเจอกับใครนะคะ มีความสุขช่วงเวลาความอบอุ่นคุ้นเคยที่เข้ามาหานะคะ เช่นอาจจะเป็นครอบครัว อาจจะเป็นพี่น้อง อาจจะเป็นคนรัก เพื่อนสมัยเรียนสมัยเด็กก็ได้ กลับเข้ามาในความสัมพันธ์ หรือว่าได้พบเจอได้พูดคุยได้อัปเดตกันนะคะ ได้มีช่วงเวลาแห่งความสุขกัน หรือว่าได้คุยกันได้แชทกันแล้วหวนรำลึกถึงความหลังนะคะ แบบนั้นนะคะ นั่นก็คือคน เขาเรียกว่าความสัมพันธ์เก่าๆ ความสัมพันธ์ที่ดีมีความสุขกำลังจะกลับเข้ามานั่นเองนะคะ แต่ถ้าในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ บางท่านได้พบเจอคู่ในอดีตชาติที่กำลังกลับเข้ามาค่ะ เป็นคู่ที่จำกันได้รู้สึกถึงกันได้ รู้สึกคุ้นเคยนะคะ หรือบางท่านอาจจะคุยกับใครอยู่ ก็รู้สึกแบบนี้ก็ได้นะคะ เหมือนเดจาวูมันขึ้นนะคะ หรือว่าเร็วๆนี้คุณจะได้คุยกับเขาคนนั้น หรือว่าได้เดินทางไปสถานที่ใดสถานที่หนึ่งนะคะ หรือว่าได้ผ่าน ได้พบเจออะไรบางอย่าง แล้วทำให้หวนลึกถึงความหลังความสุข หรือว่าเรื่องราวเก่าๆได้เช่นกันนะคะ หรือว่ารู้สึกฝันถึงอะไรเก่าๆเช่นกันนะคะ เป็นได้หมดเลยนี่คือ Six of Cups พลังงานเก่าๆที่จะกลับมา บางท่านได้พบเจอคู่ที่เป็นโซเมทนะคะ เป็นคนในอดีตชาติที่เข้ามาเป็นต่างชาตินะคะ เป็นคนไกลคนต่างชาติเข้ามาในความสัมพันธ์เช่นกัน เพราะฉะนั้นพลังงานของทุกๆคน ถ้าคุณดึงดูดสิ่งอะไรก็ตามนะคะ กฎแห่งแรงดึงดูด กฎแห่งจักรวาล เราดึงดูด เราคิดแต่สิ่งที่ดีนะคะ เราก็จะพบเจอสิ่งดีๆแบบนั้น สมมติว่าเราดึงดูด มิตรภาพที่ดีเพื่อนรอบข้างที่เป็น energy เหมือนเราเข้ามา แล้วความรักล่ะนะคะ ความรักเราก็ต้องดึงดูดคนที่รักแท้เข้ามาเช่นกัน เพราะฉะนั้นใครที่ไม่ใช่ตัดออกไปได้เลยนะคะ ถ้ารู้สึกว่าเจ็บปวดเสียใจ เพราะมันจะถึงเวลาแล้วที่คุณจะได้พบเจอสิ่งที่ดีกว่านั่นเองนะคะ Six of Cups ค่ะ เรามาดูว่าสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นกับทุกๆคนอีกนะคะ พลังงานของทุกๆคนเป็นยังไงบ้าง เด็กถือเหรียญนะคะ แล้วก็ใบนี้ The Lovers ค่ะ ว้าว คุณหนีไม่พ้นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์จริงๆนะคะ บอกเลยว่า มีคนคนหนึ่งเขารอคอยคุณอยู่ บอกเลยว่าคนคนนี้มาพร้อมกับความสุขความโรแมนติกในความรักความสัมพันธ์ การตกหลุมรักรักแรกพบบางท่านนะคะ รอคอยความรักรอแล้วไม่มาสักทีเลยนะคะ มี2ทางที่จะต้องตัดสินใจ คือคนเราเวลาความสัมพันธ์มี2ทางเท่านั้น ออนไลน์แล้วก็ออฟไลน์ หรือ เราหาถ้ามีเพื่อนเยอะแน่นอนค่ะ เราอาจจะได้สังคมใหม่ สิ่งใหม่ๆ connection ใหม่ๆ เพื่อที่จะพบเจอคนใหม่ๆ แต่ถ้าเรารอคอยความรัก แต่ถ้าเราอยู่ที่เดิมๆ เราไม่เปิด energy พลังงานใหม่ๆ connection ใหม่ๆ ความสัมพันธ์ใหม่ๆ เพื่อนใหม่ หรือว่าอะไรใหม่ๆ แบบนี้ มันก็ยากเช่นกัน เพราะว่าบางท่านเฝ้ารอความรักความสัมพันธ์ที่เป็นความรักโรแมนติกจริงๆนะคะ แต่บางท่านได้เจอแล้วนะคะ ได้เจอแล้ว ได้สานความสัมพันธ์แล้ว รอคอยการหวนกลับมา หรือการเดินความสัมพันธ์แบบ การ commitment แบบคนรักจริงๆนะคะ คือมันโรแมนติกมากๆนะคะ และก็บางท่านนะคะ โสดและโสดแบบมีเสน่ห์มากๆเลยนะคะ คุณจะได้พบเจอกับใครที่เข้ามาจีบคุณมากเกินกว่า2คนนะคะ เพราะว่าเวลาที่เราโสดนานๆ เวลาที่เรามีความสุขอะค่ะ คุณดึงดูด energy พลังงานของความรักเข้ามาโดยที่ไม่รู้ตัว แต่เมื่อไหร่ที่เรารู้สึกว่ารู้สึกแย่กับสิ่งลบๆ หรือว่าอะไรก็ตามแต่ที่กระทบเรา มันจะทำให้เราสูญเสียพลังงานสิ่งดีๆไป นั่นคือเรื่องจริงนะคะ เพราะฉะนั้นถึงแม้ว่าเราจะมีปัญหาหรือว่าเราจะมีอะไรก็ตาม แต่เราจะต้องมี energy พลังงานดีๆไว้ พอเราสร้างเราดึงดูดสิ่งนั้นเข้ามาในทุกๆเรื่องนะคะ ใช้ได้หมดเลยนะคะ เรื่องของการเงินนะคะคือมันก็โดดเด่นมากๆนะคะในเรื่องของความรักหรือว่าอะไรอดีตที่กำลังจะกลับมา แต่เรื่องของการเงิน ถ้าบางท่านรอโอกาสที่จะได้ทำงาน รอโอกาสที่ได้ ทำงานใหม่หรือว่า รอรับการเงินอะไรบางสิ่งบางอย่าง ก็อาจจะมีผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ หรือใครช่วย support ได้ หรือการเงินก็ต้องจัดการระมัดระวังที่ดีเช่นกันนะคะ เด็กถือเหรียญ เพราะว่าบางสิ่งบางครั้ง อะไรบางอย่างมันก็เกิดขึ้นได้นะคะ โอ้ ไพ่ออกมาเยอะมากเลยทีเดียวเลยนะคะ เขาเรียกว่า The Chariot นะคะ เป็นพลังงานของ บางท่านอาจจะได้มีเกณฑ์ได้วางแผน plan เดินทางไกลนะคะ ในเร็วๆนี้บางท่านได้รับข่าวดีจากแดนไกลทางไกลนะคะ หรือว่าคนแดนไกลเดินทางมาหา หรือว่าอาจจะเป็นใครก็ได้ค่ะ ที่เป็นคนไกลอาจจะเป็นครอบครัว อาจจะเป็นใครที่รู้จักก็ได้นะคะ อาจจะเป็นคนรักก็ได้ที่กำลังเดินทางมาหาคุณนะคะ สิ่งที่คุณรอคอยคุณฝันนะคะ เขียนลงไปนะคะนี่คือไพ่สำรับแห่งการเขียน การจดจำ แล้วก็อนาคตที่กำลังจะมาถึงนะคะ บางท่านจดจ่อกับสิ่งที่รอคอยไม่ว่าจะเป็นการประสบความสำเร็จ การเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง การได้เดินทาง การจดจ่อในเรื่องของการท่องเที่ยวนะคะ บางสิ่งบางอย่างที่กำลังจะเกิดขึ้น ความ ขยันหมั่นเพียรความมุมานะ ทุกอย่างจะทำให้คุณประสบความสำเร็จค่ะ และอีก2ใบคือไพ่สี่เหรียญแล้วก็ Queen of Cups นะคะ มันเหมือนกับว่าบางท่านกำลังที่จะได้พบเจอกับสิ่งที่ ไม่คาดคิดเกิดขึ้น คือมันอาจจะเป็นเรื่องราวที่ นึกไว้แล้ว ตรองไว้แล้ว มีความฝันไว้แล้ว แต่สิ่งนั้นที่มันเกิดขึ้นมันเข้ามาแบบไม่ทันได้ตั้งตัวนะคะ ความมุทะลุดุดันความรวดเร็วที่กำลังจะเกิดขึ้นด้วย เพราะว่านี่คือพลังงานของบางสิ่งบางอย่างที่กำลังที่จะเข้ามาหาคุณนะคะ แบบที่ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นนะคะ อะไรที่เป็นของเราจะพุ่งเข้ามาหาคุณนะคะ มันเป็นการ พุ่งชนบางสิ่งบางอย่างที่กำลังจะเกิดขึ้นและเป็นสิ่งที่ดีด้วยนะคะ ไม่ใช่สิ่งที่ไม่ดีนะคะ เรื่องราวของการเงินนะคะ ลดเรื่องของรายจ่ายนะคะ เพิ่มรายได้ขึ้นมานะคะ ประหยัดนะคะ ประหยัดมัธยัสถ์บางสิ่งบางอย่าง แล้วก็หวงแหนความเป็นตัวของตัวเองนะคะ ถ้าคุณกำลังที่จะได้พบเจอความรักความสัมพันธ์ อย่าลืมที่จะ หวงแหนความเป็นส่วนตัวของตัวเอง หวงแหนความสุขของตัวคุณเองนะคะ Queen of Cups เชื่อในสัญชาตญาณว่าเราจะต้องทำอะไร เราจะเริ่มอะไร บางท่านมีโอกาสบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้น อาจจะรับโอกาสดีนะคะ จากคนแดนไกลเข้ามาให้ หยิบยื่นทำอะไร เหมือนกับว่าให้ไอเดียบางอย่างกับคุณในเรื่องของงานเรื่องของธุรกิจ หรือมีใครเข้ามาขอความช่วยเหลือนะคะ ขอคำปรึกษาที่ปรึกษาอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะ ก็ ความช่วยเหลือนั้นจะช่วยเหลือเรื่องของการเงินอะไรนั้นก็ต้องระวังนะคะ ระวังให้ดีนะคะ หรือว่าสัญชาตญาณของคุณในช่วงนี้อาจจะต้องแบบว่าใช้ความรู้สึกนะคะ ที่เราจะรู้ว่า เอ๊ะ เราจะเจอสิ่งดีหรือว่าสิ่งไม่ดี หรือว่าคนนี้มาดีไม่ดี หรือว่าเราจะทำอย่างไรนะคะ หนักแน่นเชื่อมั่นในตัวเองไว้นะคะ ในเรื่องของการเงินก็อาจจะดูนิ่งๆนะคะ แล้วก็เรื่องของรายรับรายจ่ายนั่นเองนะคะ Queen of Cups คุณมี Sixth Sense แล้วก็พลังงานในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ค่ะ บอกเลยว่าถ้าคุณรู้สึกฝันถึงอะไร หรือรู้สึกมีความรู้สึกบางสิ่งบางอย่างนะคะ เช่นความรู้สึกของการคิดถึงใครสักคน การรอคอยใครสักคนหนึ่ง หัวใจของเรากำลังโหยหาใครสักคน เหมือนกับว่ามันเติมเต็มไม่มีความสุขอย่างจริงๆ มันอาจจะเป็นบางสิ่งบางอย่างที่คุณจะต้องเปิดใจที่ได้รับรู้นั้นจริงๆ รับรู้ในสิ่งนั้น รับรู้ในเรื่องราวของความรัก และถ้าเปิดใจแล้ว แล้วก็การมาของเขาคนนั้นจะเป็นคนที่ เข้ามาทำให้คุณได้ตกหลุมรักคุณทั้งตัวและหัวใจค่ะ จะเป็นเขาเรียกว่า ชี้นกเป็นนกชี้ไม้เป็นไม้เลยทีเดียวนะคะ นั่นคือ strength นะคะ ความสง่างามนะคะ ในตัวตนของคุณเองนะคะ จงเชื่อในพลังงานความมีเสน่ห์ของทุกๆคน คนเรามีเสน่ห์ทุกๆคน แต่การสร้างเสน่ห์นั้นนะคะทำได้ในหลายรูปแบบนะคะ และการสร้างเสน่ห์นั้นทำให้เราแข็งแรงและก็สุขภาพดีด้วยนะคะ เชื่อในพลังงานของตัวคุณเองนะคะ บางท่าน อาจจะได้วางแผนอนาคตใหม่ในเร็วๆนี้ บางท่านอาจจะมีใครเข้ามาเปิดใจและเปิดทาง ให้คุณได้พบเจอพบรักกับคนที่ใช่ บางท่านมีเพื่อนแนะนำหรือว่าบางอย่างแบบ ได้พบเจอกับคนรักที่ทำให้คุณรู้สึกดีแล้วห่างหายกันไป บางท่านได้มีใครแนะนำเพื่อนนะคะ แนะนำเพื่อนใหม่ แนะนำ connection ใหม่ๆนะคะ หรือว่าแนะนำความรักให้กับคุณนะคะ นี่คือ1ถ้วยนะคะ การเริ่มต้นใหม่กำลังจะเกิดขึ้นในเรื่องราวของความรัก การเริ่มต้นใหม่ในเรื่องราวของการเงิน แล้วก็การงานเช่นกัน โอกาสที่จะมาถึงคุณ บางท่านรู้สึกว่ารอโอกาสเหลือเกิน เมื่อไหร่จะได้สักทีนะคะ แน่นอนค่ะ เรื่องของการเงินก็มีโอกาสเช่นกัน มีใครที่สามารถที่จะเป็นที่ปรึกษานะคะ หรือว่าผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ ก็สามารถที่จะช่วยเหลือและ support ได้ใครที่ติดขัดปัญหาเรื่องเงินนะคะ แล้วก็เรื่องราวของความรักเช่นกัน เปิดโอกาสค่ะ เพราะคุณจะได้พบเจอกับความรักที่เป็นรักแท้จริงๆนะคะ แต่ถ้าใครมาชอบคุณมากเกินกว่า1คนนะคะ ใช้ในการตัดสินใจการกระทำคำพูดระยะทางแล้วก็ระยะเวลานะคะ เพราะว่ามันจะเกิดเรื่องของความถูกใจความชอบ ความมีเสน่ห์ของกันและกันเกิดขึ้น ให้ดูใจกันนานๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นออฟไลน์ออนไลน์นะคะ มีทั้งคนไม่ดีทั้งนั้นเลยนะคะ เพราะฉะนั้นต้องระวังนะคะ ต้องมีสติกับตัวเองนะ1ถ้วย การให้อภัยนะคะ การเริ่มต้นการขอโทษ บางท่านอาจจะรู้สึกว่า ได้รับการขอโทษนะคะจากใครบางคนนะคะได้เริ่มต้นกับใครบางคนที่คุณรอคอยนะคะหรือว่าอะไรเก่าๆบางทีกลับมาแล้วรู้สึกว่าได้ขอโทษกันเริ่มต้นความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันนะคะมีความสุขมีความรื่นเริงแห่งความสัมพันธ์อีกครั้งหรือบางท่านอาจจะได้เริ่มใหม่กับคนที่ถูกใจคนที่ชอบและคนที่ใช่นะคะเพราะนั้นคือความรู้สึกใหม่ๆความรู้สึกดีความสุขดีๆกำลังจะเกิดขึ้นนั่นเองนะคะแล้วก็1ถ้วยคือการเริ่มต้นอยู่แล้ว1คือนับ1สตาร์ทใหม่ในทุกๆวันเริ่มต้นใหม่ในทุกๆวินาทีนะคะ เพราะฉะนั้นอย่า สูญเสียพลังงานสิ่งที่ไม่ดีไปกับอะไรที่รู้สึกว่ามันไม่ได้เป็นพลังใจให้กับเรานะคะ พลังงานไพ่สวยงามมากๆเลยนะคะนี่คือพลังงานของทุกๆคนนะคะใครที่เข้ามารับชมนะคะบางท่านรู้สึกว่า อัศวินไม้เท้านี่คือชัยชนะของคุณนะคะการประสบความสำเร็จในเรื่องราวของการงานนะคะเรื่องราวของการเงินที่กำลังจะเกิดขึ้นเขาเรียกว่าเดือนใหม่แล้วเริ่มต้นใหม่นะคะวางแผนใหม่นะคะลุยใหม่ลุยต่อเลยนะคะเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนนะคะทุกๆคนก็เป็นกำลังใจให้ผู้อ่านไพ่ด้วยเช่นกันนะคะเพราะว่าบางสิ่งบางอย่างที่เราไม่คาดคิดเกิดขึ้นได้เสมอนะคะเมื่อเรามีพลังงานของไฟบางท่านทำงานอิสระบางท่านทำงานประจำนะคะบางท่านกำลังเปลี่ยนงานกำลัง เปลี่ยนงานเปลี่ยนตำแหน่งหรือว่าเปลี่ยนอาชีพใหม่ไปเลยหรือว่าเริ่มต้นใหม่ในชีวิตยังไงก็ตามค่ะนี่คืออัศวินไม้เท้าสู้ค่ะแล้วก็ลุยต่อนะคะยังมีพลังยังมีความสุขเพราะว่าคุณจะได้รับชัยชนะเพราะว่าอัศวินไม้เท้าเป็นอัศวินที่มาอย่างไฟมาอย่างมีพลังไม่กลัวสิ่งใดไม่ว่าจะเกิดเรื่องราวอะไรเกิดขึ้นล้มลุกคลุกคลานแค่ไหนนะคะก็ประสบความสำเร็จได้ด้วยใจนะคะด้วยการวางแผนมาเป็นอย่างดีด้วยการที่จะเอาชนะเพราะฉะนั้นคุณจะชนะในทุกๆเรื่องอย่างที่คุณต้องการใจเข้มแข็งพลังกายเข้มแข็งจะไปไหนเสียความฝันทุกอย่างทุกสิ่งทุกอย่างที่กำลังจะเป็นจริงแต่ก็ต้องใช้เวลานะคะเพราะว่า มันก็ไม่ได้มาได้ง่ายๆเช่นกันแต่ถ้าได้มาแล้วทุกอย่างมันคุ้มค่ากับการรอคอยไม่ว่าจะเรื่องอะไรนะคะบางท่านรู้สึกว่าได้เริ่มงานใหม่ได้เริ่มสิ่งใหม่ๆในเดือนใหม่นี้นะคะแล้วก็ได้สิ่งที่พิเศษมากๆเลยในเดือนใหม่นี้หรือว่าได้ออกเดทกับใครใหม่ๆในเดือนนี้นะคะหรือว่าอีกเดือนหน้าช่วงปลายฝนต้นหนาวหรือว่าช่วงหนาวๆนะคะแบบนี้นั่นเองนะคะอากาศดีๆอะไรแบบนี้นะ พลังงานสวยงามมากๆค่ะทุกคนนะคะไม่น่าเชื่อเลยว่า ต้นเดือนนะคะต้นเดือนแล้วมันเป็นเหมือนเดือนแห่งความรักด้วยกำลังจะเกิดขึ้นเพราะว่าบางท่านได้พบเจอคนแดนไกลที่มีพลังงานความสุขอะค่ะดีๆด้วยกันกลับเข้ามาบางท่านกำลังวางแผนจัดการในเรื่องของการเงินใหม่รอโอกาสที่จะได้ ทำงานเพิ่มแล้วก็ทำเงินเพิ่มเพื่อที่จะได้ให้ชีวิตโฟลว์ขึ้นแล้วก็ได้เลี้ยงดูครอบครัวคุณพ่อคุณแม่บางท่านกำลังได้ตกหลุมรักพบรักกับคนที่ รอคอยมานานแสนนาน เพราะฉะนั้นจังหวะชีวิตของเราไม่เหมือนกันนะคะ timing time frame ในแต่ละเรื่องแต่ละอย่างนะคะ บางท่านเพิ่งเริ่มต้นการที่จะพบเจอมันก็ต้องใช้เวลานะคะ เพราะฉะนั้นทุกอย่างต้องใจเย็นๆจริงๆนะคะ แต่ถ้าได้มาคือคุ้มค่ากับการรอคอย ความฝันของคุณจะเป็นจริง เรื่องของการงาน เรื่องของการเงินนะคะ สู้ด้วยลำแข้งของตัวคุณเอง เริ่มต้นใหม่แล้วคุณจะได้รับชัยชนะ บอกเลยว่าทุกสิ่งทุกอย่างได้มาไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่มันมีเหตุให้เกิดขึ้น แล้วก็มีเรื่องราวให้เดินอย่างเป็นไป แล้วก็โดดเด่นมากเลยเรื่องของการเดินทางไกลเดินทางต่างประเทศนะคะ แล้วก็พบเจอคนในอดีตคนต่างชาติ หรือบางท่านได้เปลี่ยนงานในเรื่องของการดีลกับคนต่างชาตินะคะ เปลี่ยนงานไปองค์กรใหม่ๆ องค์กรต่างชาติ หรือว่ากำลังเรียนรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับงานใหม่ที่ทำหรือว่างานเสริมที่ทำเพื่อที่จะขยับในเรื่องของการเงินขึ้นเงินเดือนขึ้นนะคะ อะไรแบบนี้ก็ได้ บางท่านรู้สึกว่าอยากจะเสริมตรงนู้นตรงนี้เริ่มต้นใหม่ได้ค่ะ เสริมได้ บางท่านรู้สึกว่าไปเสริมเรื่องราวของภาษานะคะ เรียนภาษาเพิ่ม หรือว่าเริ่มต้นในเรื่องส่วนอื่นๆเพิ่มเพื่อที่จะได้เป็นผู้ชำนาญการในด้านนั้นๆนั่นเองนะคะ ก็จะได้แบบอัพเงินเดือนขึ้นอะไรแบบนี้นะคะ การงานก็แหมมีความรู้สึกของการแบบแหมได้มีพลังนะ ได้มีฟีลแห่งพลังใจมากๆนะคะ เพราะว่าได้ไกด์มาจะได้เงินเดือนขึ้นแล้วนะคะ ได้มากกว่าเดิมแล้วก็แบบไปทำเพิ่มเรียนเพิ่มอะไรแบบนี้ก็ได้เช่นกัน เพราะฉะนั้นอยู่ที่เรานะคะ ที่จะทำที่จะเริ่มต้นด้วยนั่นเองนะคะ สวยงามมากๆจริงๆ และ อะไรที่กำลังเริ่มต้นแล้วทำให้คุณมีความสุขนี่คือ1ถ้วย แล้วก็ Queen of Cups เริ่มต้นแล้วมีความสุข คือมันไม่แบบ อึดอัด มันไม่ขัดใจ มันรู้สึกโฟลว์มันมีความสุขจริงๆ นั่นคือสัญญาณที่ดีค่ะ เพราะคุณจะไปได้ไกล แล้วคุณจะประสบความสำเร็จ แต่ถ้ารู้สึกว่ามัน ลังเล มันคิดมาก มันคิดเยอะ มันก็จะรู้สึกว่า ไม่ได้เริ่มต้นสักทีนะคะ หรืออะไรที่ก็ตามแต่ที่ทำให้เรารู้สึกว่ารู้สึกแย่ค่ะ นั่นก็คือการแบบเราอาจจะไม่กล้าเริ่มต้นอะไรวางไว้ก่อนก็ได้นะคะ เริ่มต้นกับสิ่งที่เรามีความสุขก่อนนั่นเองนะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะ ขอไพ่ Oracle ค่ะสำหรับนี้นะคะ พลังงานที่ดีมากๆนะ เชื่อว่า มันใกล้ที่จะเข้าสู่ ลมหนาวนะคะ ลมหนาวช่วงหน้าหนาวคริสต์มาสปีใหม่ ความรักหรืออะไรบางสิ่งบางอย่างที่กำลังจะพุ่งเข้ามาหาคุณ แล้วถ้ามันเข้ามาแล้วก็คุณอาจจะตั้งตัวความรู้สึกนั้นไม่ติดเลยนะคะ เพราะนั้นก็เตรียมตื่นเต้นนะคะ เตรียม เขาเรียกว่าเจอการเริ่มต้นความสัมพันธ์ขยับสถานะความสัมพันธ์หรือว่าการมั่นหมายที่กำลังจะเกิดขึ้นนะคะ success ค่ะ ประสบความสำเร็จนะคะ อย่างที่ต้องการสู้ต่อไปนะคะ สู้ต่อไปเลยนะคะ happiness ค่ะ ความสุขมาแล้วนะคะ เป็นความสุขที่ความสุขเก่าๆที่คุ้นเคยนะคะ จากที่ห่างหายไปนานแสนนานความรักค่ะ ความรักที่โรแมนติกกำลังจะเข้ามาหาคุณ คุณมี คุณมีคนรักคู่รักที่รออยู่ที่เป็น soul connection ด้วยกันด้วยนะคะ และได้มาจากแรงอธิษฐานที่คุณอธิษฐานไว้ที่คุณไปขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไว้ หรือที่คุณรู้สึกจากสัมผัสของคุณได้จากจิตวิญญาณ หรือว่าสิ่งที่คุณดึงดูดเขาเข้ามาด้วยคำอธิษฐานร้องขอ ของกันและกันนะคะ ทีนี้เรามาดูคำตอบของนางฟ้าสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ Ask for help นะคะ อาจจะมีที่ปรึกษาอะไรด้านหัวใจนะคะ บางท่านมีเพื่อนปรึกษาในเรื่องของหัวใจนะคะ หรือว่า be assertive ค่ะ จงแสดงออกในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ จงแสดงออกในสิ่งที่ดีความในใจบางสิ่งบางอย่างในกับทุกๆคน เช่น บางท่านอาจจะรอคอยที่จะได้เปิดใจพูดคุยกับเพื่อนนะคะ ที่เคยแบบมีอะไรที่อึดอัดไม่สบายใจกัน หรือกำลังที่จะเปิดใจแสดงความรู้สึกคำพูดบางอย่างกับใครบางคนนะคะ ที่รู้สึกว่ามันอึดอัดนะคะ ที่รอคอยนั่นเองนะคะ ก็ได้เช่นกันนี่คือการกล้าจะแสดงออกในเรื่องของความรู้สึกนะคะ แล้วก็คำพูดของเรากับสิ่งที่ดีนะคะ กับสิ่งที่สวยงามนั่นเองค่ะ ว้าว Big Happy Change ที่กำลังจะเกิดขึ้นกับทุกคนค่ะ การเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่เกิดขึ้นแล้ว แล้วก็เริ่มต้นขึ้นแล้วด้วยในวันนี้ แล้วก็เดือนใหม่นี้นะคะ และนี่ก็คือ Success ค่ะ ออกมา 2 ใบเลยทีเดียวนะคะ Success การประสบความสำเร็จที่กำลังจะเกิดขึ้น เตรียมกระโดดนะคะ โลดเต้นในเรื่องของการงาน ความรัก การเงิน Lucky in Game Lucky in Love ที่คุณจะได้พบเจอ อดทนหน่อย อดใจรอหน่อย สู้ต่อไป คุณจะเจอสิ่งนั้นแน่นอนนะคะ เพราะว่าถ้าใครได้เจอแล้วมันรู้สึกมีความสุขมากๆ แล้วมันคุ้มค่าจริงๆนะคะ แม้ว่ามันจะต้องรอคอย นี่คือ Success ค่ะ ออกมา2ใบเลยเห็นไหมคะ เพราะฉะนั้นเชื่อในสัญชาตญาณของตัวคุณเอง เชื่อแล้วก็ศรัทธากับสิ่งที่ดีๆ พลังงานบวก แรงดึงดูด The Secret ที่เราดึงดูดมาด้วยตัวเราเองนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนใหม่ๆ เพื่อนที่ดี ความสัมพันธ์ที่ดีในทุกๆรูปแบบนะคะ ที่คุณกำลังที่จะได้พบเจอ สวยงามมากๆค่ะ perfect มากๆเลยนะคะ ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชมในคลิปวิดีโอนี้ ขอให้ทุกคนแฮปปี้มีความสุขกับความรักความสัมพันธ์การประสบความสำเร็จในชีวิต ดังที่ไพ่ กำลังที่จะบอกกับทุกๆคน นี่คือพลังงานของทุกๆคนที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอนี้ บางอย่างที่ไม่น่าเชื่อเกิดขึ้นแน่นอน การเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ในชีวิตของคุณนะคะ ที่ไม่น่าเชื่อนั่นเองนะคะ เวลาที่มันเกิดขึ้นแล้วมันจะรู้สึกว่าเร็วแล้วมันตื่นเต้นมากๆ หัวใจคุณจะแบบ ฟูฟ่องแล้วก็หัวใจเต้นรัวเลยทีเดียวนะคะ ขอบอกเลยนะคะ ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชมค่ะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า วันนี้ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ